ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีกันนะคะซึ่งเป็นราศีที่จะมั่งคั่งร่ำรวยหนึ่งราศีทีเดียวเพราะว่าดาวพระจันทร์ที่มากลุ่มลัคนามาจากเรือนลาภะนะกุมลัคนานะคะได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีนะสองห้าสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธสองสี่ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์กุมกับดาวพระอังคารสามหกนี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นราศีกันที่โดดเด่นเนี่ยที่จะมีโชคมีลาภเนี่ยนะคะสองห้า สองสี่ สามหกนะคะแล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังโดดเด่นอยู่ที่ราศีเมษนะระวังดาวพระอาทิตย์ดีๆนะอาจจะมาอีกนะคะเพราะว่าโดดเด่นมากเลยเป็นมหาอุดด้วยนะคะเป็นไฟในเรือนไฟเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยและเป็นองค์เกณฑ์อีกนะคะ อาทิตย์เมษกรกฎจะมียศลือขจรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโดดเด่นสุดๆเลยนะคะเลขหนึ่งเนี่ยระวังให้ดีนะยังไม่ไปไหนนะยังอยู่และโดดเด่นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งสองก็อาจจะมีสิทธิ์มานะเพราะฉะนั้นราศีเมษเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะที่โดดเด่นนะ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดจริงๆในงวดนี้โดดเด่นมากเลยนะคะแต่เขามาแล้วอาจจะหนึ่งสามหรือหนึ่งหกหรือสามแปด สามหกก็ได้หรือหนึ่งสี่ หนึ่งห้านะหนึ่งสองยังได้เลยหนึ่งเจ็ดก็ยังได้นะคะเพราะฉะนั้นจับหนึ่งไว้ดีๆนะและกระจายดูว่าเลขที่เราชอบอีกเลขคือเลขอะไรนะเพราะว่าดาวเด่นมากทุกองค์ไม่มียกเว้นนะคะแต่เราก็ดูแหละว่าดาวพระจันทร์ราชาโชคนะสองหนึ่งอาจจะมานะคะ หรือหนึ่งสามนะเพราะว่าดาวพระอังคารก็ยังแรงอยู่นะเป็นเกษตรแรกเดือนกับดาวพระราหูสามแปดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นราศีเมษยังเป็นราศีที่โดดเด่นโดยมีดาวพระอาทิตย์นำนะคะราศีกันมีดาวพระจันทร์นำนะคะสองหนึ่งแล้วนะราศีกุมเนี่ยสามหกนำราศีมังกรเจ็ดนำราศีมีนห้านำนะราศีตุลสุขปากหวานอังคารรับเอาเจ้าชะตาและการเงินมากุมกันในเรือนปุตตะเที่ยวนี้สามหกงดงามมากนะคะ และดาวพระอาทิตย์ที่เล็งลัคนาเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะโดยที่ดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะก็ระวังม้ามืดของหนึ่งสี่จะมานะคะเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยจริงๆไม่เด่นเพราะเป็นน้ำในเรือนไฟ และเป็นคู่ขัดแย้งนะกับดาวพระอังคารเลยเจ้าเรือนเลยนะแต่ก็ระวังหนึ่งสามกับหนึ่งหกไว้เพราะว่าหนึ่งสี่เนี่ยเขาอยู่ใกล้แต่หนึ่งสามกับหนึ่งหกเนี่ยเป็นดาวที่โดดเด่นนะคะ และก็เจ้าชะตาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์นะเพราะฉะนั้นราศีตุลเนี่ยสาม หกและก็หนึ่งไปผสมกันดีๆนะคะ โชคลาภเป็นมหาอุดนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวพระอังคารคือดาวการเงินสาม หกกุมกันเลยให้เห็นชัดเจนเลยโดยมีดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะในตำแหน่งมหาอุดนะเราแยกออกมาเลยหนึ่ง สาม หกนะคะแต่พอสาม หกเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหูซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีกุมก็คือดาวพระราหูดาวพระเกศและก็ดาวพระมฤตยูเนี่ยถ้าเรายิ่งคิดไปนะก็ยิ่งเยอะนะเราก็ตัดตรงนั้นออกไปก่อนก็ได้หรือถ้าใครอยากคิดก็เอามาคิดแปดเก้าศูนย์นะเป็นที่สถิตของในเรือนของดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์อย่างนี้เลยนะคะ เราไปจับแค่ว่าแปดเก้าศูนย์โดดเด่นมากเพราะเป็นเจ้าเรือนลาภะของดวงเมืองดวงโลกเพราะฉะนั้นราศีกุมก็เลยโดดเด่นนะแปดเก้าศูนย์ สามหกโดยมีดาวพระพฤหัสบดีนำหน้าก็เอาสามห้ากับสามหกก็พอนะคะ ส่วนราศีมีนเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งกับดาวราชาโชคคือดาวพระจันทร์ คู่ธาตุดินสองห้านะคะโดยมีดาวพระ เสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นราศีมีนจะให้สองห้าเจ็ด นะคะ ที่โดดเด่นอีกหนึ่งราศีนะวันนี้ไม่เรียงกันนะแต่เดี๋ยวตอนสรุปจะเรียงให้นะคะราศีธนูนะคะ ซึ่งดาวเจ้าชะตาคือดาวพระพฤหัสบดีพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่นี่ห้าหกมาเลยนะคะหก กุมกับดาวพระอังคารสามหกหรือสามห้าก็ได้นะดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนของพระราหูเกษตรแรกเรือนสามแปดนะคะ ดาวการเงินคือดาวพระเสาร์เกษตราธิบดี ระวังเกษตราธิบดีกับเทวีโชคคือเจ็ดแปดให้ดีๆหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดแปดนะระวังดีๆนะนะคะ ราศีที่โดดเด่นที่อาจารย์ให้เนี่ยคือราศีเมษราศีกันราศีตุล ราศีธนูราศีมังกรราศีกุมราศีมีนเกือบทุกราศีเลยพระดาวโดดเด่นนะคะและราศีพิจิกล่ะราศีพิจิกเนี่ยดาวพระจันทร์นะสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ นะน้ำในเรือนไฟแต่ว่าดาวพระจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนราภะระวังสองสามกับสองห้า หรือสามห้านะคะ เพราะฉะนั้นราศีที่โดดเด่นเนี่ยกว่าครึ่งจากราศีนะคะ วันนี้พูดไม่เรียงกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้นะคะว่าราศีเมษนะหนึ่งโดดเด่นสามหกโดดเด่นแล้วก็แปดเก้าศูนย์นะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าเรือนราพะนะ เพราะนั้นแปดเก้ายังโดดเด่นอยู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็สามหกนะคะอ้าวสรุปแล้วนะ ต่อไปราศีกันสองห้า สองสี่ สามหกนะคะ ต่อไปราศีตุลสามหก สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามนะคะ ต่อไปราศีพิจิกนะคะหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ห้าหก สามหกนะคะ ต่อไปราศีธนูห้าหก ห้าสาม สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามนะคะ ต่อไปราศีมังกรนะคะสามเจ็ด สามห้า หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะ ต่อไปราศีกุมสามหก สามเจ็ด หกเจ็ด สามห้า ต่อไปราศีมีนนะคะ ห้าหก ห้าสาม ห้าเจ็ด หนึ่งห้า ห้าแปด ห้าศูนย์นะคะ อาจารย์ให้ห้าศูนย์ไว้นะระวังนะยังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะห้าศูนย์เนี่ย เป็นเลขแห่งครูบาอาจารย์ในสิ่งเร้นลับศาสตร์เร้นลับหรือการต่างประเทศแดนไกลนะเราก็ดูดูไว้นะคะเพราะท่านอยู่ติดกันนะแล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาบรรจบกันยังไม่ทันมาเลยท่านก็ออกกันเป็นแถวแล้วนะคะอย่างหนึ่งศูนย์อีกนะหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยควรจะมาครั้งนี้อย่างมากๆเลยซึ่งอาจารย์ให้ไว้เต็มที่เลยในหนังสือนะคะหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดเนี่ยแต่เขามาแล้วนะเพราะฉะนั้นเขามาก็ดีแล้วนะครั้งนี้เราจะได้ตัดเขาออกไปนะคะ ค่ะก็ในคลิปนี้นะราศีที่โดดเด่นนะคือราศีเมษราศีกันแล้วก็เรียงไปเลยตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนนะคะเป็นราศีที่โดดเด่นโดยมีดาวพระอาทิตย์เด่นสามหกเด่นนะคะแล้วก็สองห้าเจ็ดนะคะและถ้าใครจะเล่นแปดเก้าก็เล่นนะคะมีแค่นี้เองนะคะพูดมาตั้งเยอะแยะเลยนะค่ะก็ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกรางวัลกันมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ